บทบาทศาสตราจารย์หนุ่มหล่อของคิมซูยอนในเรื่อง My Love from the Star ซีรีส์สุดดังของเกาหลีใต้ มีส่วนสร้างความโด่งดังในเมืองจีนอย่างสูง แต่ภาพลักษณ์การเป็นนักวิชาการของนักแสดง กลับสวนทางกับระดับสติปัญญาของแฟนละคร ตามผลสำรวจพฤติกรรมการชมละครของชาวจีน ที่พบว่าแฟนละครเกาหลีในจีน คือกลุ่มคนที่มีระดับสติปัญญาและฐานรายได้ต่ำที่สุดในกลุ่มแฟนละครทั้งหมด
Been raised to critical.
ผลสำรวจดังกล่าวจะทำโดยทีมวิจัยชาวเกาหลีใต้และชาวจีน จากมหาวิทยาลัย Seoul National University
久，甚至还低于同日对打，有天还又祭出一。
ที่สำรวจความเห็นของแฟนละครชาวจีน
日剧《一龙四》自从2006年第一季推出后，2007 年和2010 年。
อายุระหว่าง 20-60 ปีจำนวน 400 คน ที่พบว่าแฟนละครที่มีการศึกษาและรายได้สูง จะนิยมละครจากญี่ปุ่นและสหรัฐ
Isn't it 5:30 in the morning there?
ส่วนแฟนละครที่มีรายได้และระดับการศึกษาปานกลาง จะชอบดูละครจีนและฮ่องกง ขณะที่ละครจากไต้หวันและเกาหลีใต้ จะเป็นที่นิยมเฉพาะกลุ่มคนที่ระดับการศึกษาและรายได้ต่ำ เนื่องจากมีการหักมุมที่ไม่น่าเชื่อ ทั้งการแต่งเรื่องให้คนรักกลายเป็นพี่น้องกัน หรืออุบัติเหตุทางรถยนต์ที่นำไปสู่อาการความจำเสื่อมของคู่พระนาง แม้จะเป็นผลสำรวจตั้งแต่ต้นปีก่อน แต่กลับเป็นรายงานที่สร้างความไม่พอใจต่อแฟนละคร My Love from the Star ในเมืองจีนวันนี้ จนมีการรวมตัวซื้อเนื้อที่ในโชซันอิลโบหนังสือพิมพ์ชื่อดังของเกาหลีใต้เพื่อชี้แจงว่าทางกลุ่มชอบละครเกาหลีพอๆกับรายการประเทืองปัญญา
왜 거기 그 러고 있 어? 편하게 앉 아있으면 내가 딱 잘 라서 준다 니까.
โดยท้าทายว่าในตอนที่ 11 ของ The Brain Reality Show การประชันปัญญาของจีน
안 돼.
ซึ่งคิมซูยอนไปเป็น แขกรับเชิญ
Kim Soo-hyun was invited as a special jury and everyone screamed out loud when he appeared.
หากแฟน ละครเกาหลี ร่วมกันรับชม The Brain จนเรตติ้ง เกิน 100 ล้านคนหรือทำยอดผู้ชมเทียบเท่า
Every single movement he made at the set. He would organize the props on stage, give out evaluations, and even shook hands with the Cecilia Cheung will be aired on Changshu Satellite TV on March 21st.
รายการฉลองตรุษ จีน ของ CCTV ทางทีม วิจัยจะต้อง ขอโทษแฟนละครเกาหลี จากการตีพิมพ์ รายงานที่ไม่เป็นความจริง คังเมียงคูผู้นำทีมวิจัยยอมรับว่ารายงานดังกล่าวมีเนื้อหาที่อาจทำร้ายความรู้สึกของแฟนละครบางคน แต่ไม่คิดว่าทุกวันนี้จะมีชาวจีนคลั่งไคล้ละครแดนโสมมากเท่านี้ โดยชี้ว่าการวิจัยยังพบแฟนชาวจีนไม่น้อย ที่รังเกียจการหักมุมแบบไร้เหตุผลในละครเกาหลี แต่ก็ยังติดตามละครเรื่องนั้นต่อไป และมีแฟนละครรายได้สูงบางรายที่ติดตามละครเกาหลี แต่อายเกินกว่าจะยอมรับว่าชื่นชอบละครแดนกิมจิเหมือนกัน แผนส่งเสริมการส่งออกละครของรัฐบาลเกาหลีใต้ทำให้ละครแดนโสมเป็นที่นิยมในเมืองจีนอย่างสูง ซึ่งการเยือนเมืองแดน
Changshu Satellite TV Super Brain is a popular variety show which starred many Chinese top stars.
มังกรของคิม ซูยอนล่าสุด นี้กลายเป็นข่าวพาด หัวในจีน หลังมีการนำเครื่องบินไปรับดารา
Showbiz Korea went on an exclusive sketch of the filming set of the variety show.
หนุ่มจากเกาหลีโดยตรงพร้อมกำลังตำรวจถึง 300 นายเพื่อรับประกันความ
Showbiz Korea went on an exclusive sketch of the filming set of the variety show Super Brain, which Kim Soo-hyun and Cecilia Cheung appeared in.
ปลอดภัยของซูเปอร์สตา ร์ผู้นี้ ซึ่งค่าจ้างในการปรากฏตัวกว่า 15 ล้านบาทถูกวิจารณ์จากชาวจีนบางส่วนว่าเป็นการ สนับสนุนละครที่ขัดต่อข้อกำหนดของทางการจีน
Ken, what was the
ที่ห้ามฉายละครหรือหนังที่เกี่ยวกับการเดินทางข้ามเวลา หรือมีตัวละครเพ้อฝันอย่างผีหรือเอเลี่ยน
존 재할까 요? 어딨어 지금?
이거 누구야? 너 누구야?